สวัสดีค่ะ Sawasdee Land and Home คลิปนี้เสนอขายที่ดิน ทำเลทางขึ้นโป่งแยงนะคะ ตั้งอยู่ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ที่ตั้งห่างจากถนนเส้น หนึ่งศูนย์เก้าหก สายแม่ริมสะเมิงเข้ามาเพียง สี่ร้อย เมตรค่ะ ที่ดินเป็นที่โฉนดนะคะ มี เจ็ดไร่หนึ่งงาน แปดสิบเก้า ตารางวา เมื่อก่อนทำเป็นรีสอร์ทเป็นลานกิจกรรมนะคะ ในที่ดินจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่หลายต้นค่ะ มีไม้สักทองหนึ่งต้นนะคะ มีอาคารบ้านพัก ห้าหก หลัง ก็ตามสภาพในคลิปเลยค่ะ อันนี้เราขายเป็นราคาที่ดินเปล่าค่ะ แถมด้วยอาคารสิ่งปลูกสร้างตามสภาพนะคะ ลักษณะที่ดินนะคะ โซนด้านหน้าจะเป็นที่ราบค่ะ ด้านหลังจะเป็นที่เนินนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ อากาศเย็นนะคะ น้ำดีดินดี ที่ตรงนี้ใช้ไฟฟ้าสามเฟสค่ะ น้ำประปาหมู่บ้านนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้มาตอนช่วง บ่ายๆนะคะ ร่มรื่น ไม่ร้อนเลยค่ะ ทำเลนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวแม่ริมหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกแม่สา สวนสัตว์แมลงสยาม สวนพฤกษศาสตร์ ปางช้างแม่สา รีสอร์ทโฮมสเตย์หลายแห่งค่ะ การเดินทางสะดวกนะคะ ห่างจากแยกปตท.แม่ริมสะเมิงขึ้นมา เจ็ด กิโล เป็นทางผ่านก่อนถึงโป่งแยง สิบ กิโลค่ะ ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ สิบห้า กิโล ห่างสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบ กิโลนะคะ หลังนี้จะเป็นไม้สักทองทั้งหลังเลยค่ะ มาโซนฝั่งตรงตั้งแต่บ้านไม้สักทองขึ้นไปก็จะเป็นที่เนินนะคะ หลังนี้ก็เหมือนแถมไปกับราคาที่ดินค่ะ โซนด้านหลังนี้เมื่อก่อนก็จะทำเป็นบ้านพักนะคะ แปลงนี้แนะนำนะคะ เหมาะสำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินโซนตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ บรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะแบบนี้นะคะ แล้วก็การเดินทางสะดวกใกล้ถนนใหญ่ แปลงนี้แนะนำค่ะ สำหรับใครที่สนใจสามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ